สวัสดีครับ การนะครับจากร้าน Heng Heng carcare Chonburi นะครับ ในสภาวะโควิด สิบเก้า นะครับร้านเราก็ยังเปิดปกตินะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับก็ผมจะพามาดูบรรยากาศภายในร้านนะครับจะเป็นในส่วนของการฟื้นฟูนะครับสภาพสีเต็มระบบของ สาม เอ็ม นะครับฟื้นฟูภายในนะครับไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นพรมนะครับแล้วก็ในส่วนล้างนะครับบรรยากาศภายในในร้านของเราจะเป็นแบบไหนไปชมกันนะครับตามไปดูกันนะครับ ครับก็ส่วนใน การฟื้นฟูสีเต็มระบบของ สาม เอ็ม นะครับก็ในส่วนของวันนี้ก็จะเป็นรถ Ford Ranger ที หก นะครับเป็นสี่ประตูเป็นตัว Wildtrak นะครับก็รถลูกค้าจะเป็นสีขาวนะครับตอนมาก็เป็นคราบไคลมีริ้วรอยขนแมวพอสมควรนะครับก็ตอนนี้ทางน้องเนี่ยทางทีมงานที่ร้านนะครับก็ทำเรียบร้อยแล้วก็เหลือเรื่องของการเก็บรายละเอียดนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูไปชมดูนะครับไปครับคันนี้ครับ เชิญครับ ส่วนอีกคันหนึ่งนะครับก็จะเป็น รถมิตซูไททันตอนเดียวนะครับเป็นตัวโฟร์วินนะครับก็คันนี้ฟื้นฟูสีเต็มระบบภายนอกเช่นกันนะครับแต่เพิ่มเติมเนี่ยเข้าไปก็จะเป็นการฟื้นฟู ตัวภายในด้วยนะครับนะครับก็จะเป็นในเรื่องของการแผงทำความสะอาดแผงประตูตัวเบาะตัวพรมเพดานนะครับลองมาชมกันนะครับมาครับ ที่ได้ชมไปแล้วนะครับก็จะเป็นบรรยากาศภายในร้านของเรานะครับก็ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับหรือมีข้อสงสัยสอบถามก็ติดต่อเข้ามาที่ร้านเราได้นะครับ Heng Heng carcare Chonburi นะครับร้านของเรานะครับก็จะอยู่ใกล้กับวัดใหญ่นะครับวัดใหญ่ชลบุรีร้านของเราจะไม่มีสาขานะครับก็ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อก็ติดต่อเข้ามาที่เพจร้านได้เลยนะครับหรือโทรมาที่ร้านก็ได้นะครับศูนย์ หก สาม ห้า ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง หก สองนะครับก็ขอบคุณที่ลูกค้า ดูจนจบนะครับขอบคุณครับ